คือประสบการณ์ของเราเนี่ยก็ตามหลักกาลามสูตรก็เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วนะคะว่า เราต้อง ลองฟังดูหลายๆความคิดเห็นแล้วเราก็ลองใคร่ครวญไตร่ตรองด้วยตัวเองนะคะว่าสิ่งนั้นน่ะจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นโทษกับเรานะคะเราก็รับไปพิจารณาแล้วก็ลองพิสูจน์ดูด้วยตัวเองนะคะอย่างเช่นสำหรับตัวเองเนี่ยคือที่เราเคยกินเนื้อสัตว์เนี่ยเราทดลองมาแล้ว35ปีนะคะ ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ35ปีเนี่ยเรากินเนื้อสัตว์มานะคะอันนั้นเราได้ทดลองด้วยตัวเองแล้วแล้วชีวิตที่เหลือเราจะทดลองอีกด้านหนึ่งไหมนะคะตอนนี้ก็เลยได้ทดลองมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะก็ได้ทดลองมา5ปี ก็เลยได้เห็นผลที่จะเอามาเปรียบเทียบกันเรียกว่าเป็นการศึกษาเปรียบเทียบก็ได้นะคะเป็นงานวิจัยอย่างหนึ่งงานวิจัยด้วยตัวเองเลยนะคะ <laughs> First person research นะคะก็คือต้องรู้ด้วยประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไรเพราะว่าถ้าเราไปเชื่องานวิจัยงานวิจัยก็มีทั้งสองฝั่งนะคะฝั่งที่บอกว่าเนื้อสัตว์ดีก็มีฝั่งที่บอกว่าเนื้อสัตว์เป็นโทษก็มีนะคะเพราะฉะนั้นคือในเมื่อมีความคิดเห็นที่ต่างกันสองฝั่งเนี่ยแล้วอะไรคือความจริง แสดงว่างานวิจัยเราก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อได้ 100% แล้วเราก็ต้องมาดูที่ตัวเราเอง ก็จะขอเล่าประสบการณ์คร่าวๆแล้วกันนะคะแค่นิดนึงนะคะว่าของตัวเองเนี่ยคือเมื่อก่อนชอบมากเลยนะคะอาหารเนื้อสัตว์เนี่ยเพราะว่ามันอร่อยตอนเป็นเด็กเนี่ย คือแต่เราจะไม่ฆ่าสัตว์นะคะเป็นเด็กที่กลัวบาปนะคะเพราะฉะนั้นพอศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเราจะไม่ฆ่าสัตว์เลยแต่ทีนี้คือเวลาแม่ทำ ไก่ย่างเวลาแม่ทำปิ้งปลานะคะคือแม่เนี่ยจะฆ่าปลาเพราะว่าแม่อยากให้มันสด แล้วเราก็กินอย่างอร่อยเลยนะคะ แล้วพอเรามาคิดดูเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่บาปเราไม่บาปเพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าแม่เป็นคนฆ่าแม่บาป <laughs> แล้วพอเราคิดแบบนั้นนะคะ เราก็รู้สึกแย่กับตัวเองมากเลยว่าทำไมเราเห็นแก่ตัวแบบนี้อ่ะคือโยนบาปไปให้แม่แล้วเราก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยแล้วเราก็มาถามว่าถ้าเราไม่อยากให้แม่บาปเราเลิกกินได้ไหมตอนนั้นมันยังเลิกไม่ได้นะคะเพราะมันชอบมันอร่อย เราก็เลยรู้สึกว่า แม่ก็บาปไปเราไม่บาป <laughs> แล้วก็พอเราไปกินที่ร้านอาหารร้านอะไรเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคนอื่นบาปไม่ใช่เราบาปขอแค่เราไม่บาปก็พอแล้วแต่เรายังอร่อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเป็นแบบนั้นไปบ่อยๆเนี่ยมันไม่สบายใจนะคะมีครั้งหนึ่งที่เราไปกินร้านอาหารเขาก็ให้เราชี้เลยนะคะว่าจะเอาปลาตัวไหนคืออาหารทะเลเขาอยากให้มันสดคือจะเอากุ้งตัวไหนจะเอาปลาตัวไหนจะเอาปูตัวไหนเราก็ชี้ แล้วคือพอหลังจากนั้นมามันไม่มีความสบายใจอีกเลยนะคะ <laughs> ที่เราไปชี้แบบนั้นนะคะแล้วสัตว์เหล่านั้นก็ตายไป เราก็เลยได้เห็นชัดเลยว่าการที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิต ของสัตว์เหล่านี้ มันไม่สบายใจ แม้ว่าเราจะติดความอร่อยอยู่แต่ว่า ใจมันไม่สบายค่ะเราก็เลยพยายามที่จะ คือเราตัดสินใจอยู่นานนะคะบวกลบคูณหารแล้วสารณะออกมาว่า <laughs> พี่เพียรบอกว่าสารตะนะคะไม่ใช่สารณะ เราก็เลย คือตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเลยนะคะว่า เอาละพอแล้วเราไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับวงการนี้อีกต่อไปนะคะ ไม่ว่าผลออกมาว่ามันจะบาปหรือไม่บาปเนี่ยแต่ว่าเราไม่ขอ อันนี้อีกแล้ววงการที่จะต้องไปยุ่งอยู่กับการเบียดเบียนการฆ่าเนี่ยค่ะเราก็เลย เลิกความอยากของตัวเองนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดกินเนื้อสัตว์ดีกว่ามายับยั้งความอยากของเราดีกว่าค่ะก็หลังจากที่ตัดสินใจเมื่อปี59นะคะเราก็เลิกนะคะไม่ไปยุ่งอีกแล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือมันสบายใจมากเลยค่ะที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับวงการคาวๆเลือดแบบนั้นอีกแล้วค่ะ แล้วก็ผลพลอยได้ที่ตามมาคือร่างกายมันดีขึ้นมากเลยค่ะเมื่อก่อนจะหนักเนื้อหนักตัวตอนนี้ก็เบาเนื้อเบาตัวนะคะเมื่อก่อนก็จะปวดประจำเดือนนะคะปวดเยอะตอนนี้ก็ไม่ปวดเลยนะคะ เมื่อก่อนก็คือกินอาหารเสร็จเนี่ยจะง่วงนอนนะคะโดยเฉพาะมื้อเที่ยงเนี่ยช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยจะ ง่วงมากเลยแทบจะทำงานไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ กินพอมากินอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยโอ้มันเบานะคะหัวมันโล่งมันไม่หนักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นที่ งานวิชาการที่จะบอกว่าถ้าไม่กินเนื้อสัตว์แล้วจะขาดอันนู้นขาดอันนี้ขาดโปรตีนขาด B12 คือเราไม่มีอาการนั้นเลยนะคะไม่มีอาการอะไรที่บ่งบอกว่าเราขาดโปรตีนเลยไม่มีอาการอะไรที่เราบ่งบอกว่าเราขาดวิตามิน B12 เลยนะคะมันดีขึ้นด้วยซ้ำ เนี่ยก็เลยได้พิสูจน์นะคะตามหลักการมาสูตรของพระพุทธเจ้านะคะว่าแม้งานวิชาการก็ยังไม่ใช่ว่าจะเชื่อได้งานวิจัยก็ไม่ใช่จะว่าจะเชื่อได้แต่เราได้ทดสอบด้วยตัวเราเองแล้วเราเห็นชัดด้วยตัวเราเองว่าอะไรเป็นประโยชน์เป็นโทษเราก็ถึงตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ทดลองมาทั้งสองด้านแล้วด้านที่กินเนื้อสัตว์เราก็กินมาตั้ง35ปีแล้วส่วนด้านที่ไม่กินเนี่ยเราก็ไม่กินมา5ปีตอนนี้เราตัดสินใจได้นะคะว่าไม่กินเนี่ยดีกว่าเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจที่จะเดินในทางนี้ต่อไปค่ะ ก็ อาจจะแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขออนุญาตแซวหมอคณะนิดนึงนะคะอาการเหมือนกันค่ะอยากกินเนื้อสัตว์อยู่นะของพี่จิ๊บเนี่ยก็เอาผักเอาอะไรไปปิดตัวมันไว้ปิดตามันไว้นะ <laughs> มันจะได้ไม่จ้องเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่ไปยืนชี้ก็ไปยืนชี้เหมือนกันนะคะมันก็ตบตาเราปิ๊งปิ๊งเลยนะ มันก็ไม่อยากตายอะไรเงี้ยเราก็เห็นเลยนะว่าเราก็ไปทำชั่วมาเยอะแต่อย่างที่บอกอะค่ะผลแลบผลอะไรของตัวพี่จิ๊บเองอะค่ะก็พิสูจน์ด้วยผลแลบเหมือนกันนะก็อยากรู้ว่าผลเลือดเราจะเป็นยังไงหลังจากที่เราไม่ได้กินเนื้อสัตว์มาเป็นสิบปีอะไรเงี้ยไปเทสดูกลายเป็นว่าค่าเลือดอะไรเราก็ดีกว่าเดิมร่างกายแข็งแรงเม็ดเลือดขาวอะไรก็เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะสรุปแล้วว่าไม่ว่าจะด้วยมิติไหนนะคะก็เชื่อว่านะคะว่าท่านที่ยังรับประทานเนื้อสัตว์อยู่เนี่ยท่านก็พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองได้เนาะว่าท่าน ผลเป็นอย่างไรถ้าอยากจะรู้หมัดต่อหมัดเลยคือพิสูจน์วันต่อวันเลยก็ได้วันนี้กินเนื้อสัตว์แบบเต็มพิกัดเลยอีกวันนึงกินแต่ผักอย่างเดียวเลยแล้วก็พิสูจน์ร่างกายตัวเองเนี่ยก็จะเห็นชัดนะคะ แล้วยิ่งเรามาเรียนในมจรค่ะท่านก็จะพูดถึงพระสูตรต่างๆพอเข้าไปดูพระพุทธเจ้าตรัสพระสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องของการไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยหลายพระสูตรมากเลยนะคะแต่อาจจะไม่ได้มีคนเอามาพูดมาเผยแพร่ก็เลยทำให้ทุกคนยังตะแบงกินนะต้องใช้คำนี้เลยนะ <laughs> ยุคนี้นะคะบอกอยากกินอ่ะแต่ก็รู้ว่ามันไม่ดีนะแต่ก็ขอแบบเข้าข้างตัวเองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ต้องเชื่อเราก็ไปลองพิสูจน์ดูเนาะใช่ไหมคะก็จะได้รู้ว่า สรุปแล้วเนี่ยกินกับไม่กินเนื้อสัตว์มันแตกต่างอย่างไรแต่พวกเราเนี่ยค่อนข้างจะชัดกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะนี่ก็ขอเสริมประมาณนี้ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ การที่เราไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยดีอย่างไรนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว อันนี้ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวนะครับที่เป็นผู้ชี้นำ ดึงชีวิตเราออกมาจากสิ่งนี้ได้นะครับเพราะเมื่อก่อนเราทุกคนก็ไม่มีใครที่จะรู้หรอกนะ ว่าไม่กินเนื้อสัตว์ได้ดียังไงนะครับถ้าเราไม่ได้เจอสัตบุรุษผู้รู้แท้ที่พาเราออกมาได้นะครับและชีวิตที่ไม่กินเนื้อสัตว์นี่จริงๆแล้วเป็นชีวิตที่เรียบง่ายมากนะครับประหยัดด้วย แล้วเราก็เป็นการแพทย์ที่พึ่งตนได้ดีจริงๆนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบพระคุณอาจารย์แล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลในนี้นะครับกราบคารวะนะครับแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับสาธุครับ